Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes podcast brought to you by Lalamove Hero ส่งด่วนเพื่อ เอส เอ็ม อี รถกว่า เก้า ประเภท พร้อมให้บริการ ราคาคุ้มคิดตามระยะทางจริง ติดตามสถานะได้แบบเรียลไทม์จองล่วงหน้าหรือส่งด่วนทันที พร้อมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันหยุด ให้ธุรกิจคุณเติบโตได้ไม่สะดุด ไว้ใจ Lalamove และบริการใหม่ล่าสุด Lalamove Ride รับส่งผู้โดยสาร เรียกรถ ส่งของ ส่งคน ครบจบในแอปเดียว สำหรับใครที่อยากใช้บริการ Lalamove แบบคุ้มๆ อย่าลืมใช้โค้ด Lala Mission นะครับ รับส่วนลดทันที หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทสำหรับรถกระบะทุกประเภท หรือส่วนลด แปดสิบ บาทสำหรับรถเก๋ง รีบใช้กันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ five minutes นะครับ วันนี้บทความจากคุณ Alexander Bodorkevsky นะฮะ ชื่อว่า Self Mastery the Winner's Advantage นะครับ Self Mastery เนี่ยคือการควบคุมตัวเองนะเป็น advantage ของผู้ชนะใช้คำนี้แล้วกันนะครับ บทความนี้เริ่มต้นด้วยคำพูดในหนังสือ Art of War ที่บอกว่าความย้อนแย้งดูเหมือนจะเป็นเหมือนดังที่โซเครติสได้แสดงให้เห็นมานานแล้วว่าบุคคลที่มีอิสระอย่างแท้จริงนั้น มีอิสระเพียงเท่าที่เขาสามารถควบคุมตัวเองได้ ในขณะที่คนที่ไม่ยอมควบคุมตัวเอง จะถูกสาปให้หานายมาควบคุมพวกเขาแทนนะครับ ความสามารถในการควบคุมตัวเองหรือว่า self mastery มักถูกมองว่าเป็นแสงสว่างแห่งความสำเร็จและการพัฒนาตัวเองนะฮะเพราะว่าหากคุณปราศจากความรู้สึกอยากควบคุมตัวเองในชีวิตของคุณ คุณจะพบว่าชีวิตของคุณนั้นเสื่อมลงสู่ความวุ่นวายอย่างรวดเร็ว self mastery คืออะไร มีคำพูดหนึ่งของ Neville Goddard ที่ว่าการสังเกตแบบมีสมาธิต่อสิ่งหนึ่งจะปิดกั้นสิ่งอื่นๆ และทำให้สิ่งอื่นๆนั้นหายไปนะครับ self mastery คือการควบคุมตัวเอง ในการควบคุมตัวเองนั้น คือการควบคุมและจัดการกับความหลงไหลและความปรารถนาของคุณ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่แน่นอน หรือรักษาผลิตภาพตลอดช่วงเวลาที่คุณกำหนดไว้ช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่ง สังคมของเรานั้นให้รางวัลแก่ผู้ที่สามารถฝึกการควบคุมตัวเอง เพราะมันเป็นพื้นฐานสำหรับการสร้างสรรค์นะครับ หากคุณต้องการเป็นผู้นำประเภทใดก็ตาม เรียนรู้ทักษะมีร่างกายที่น่าแข็งแรงสร้างบางอย่างพัฒนาตัวเองทำความสำเร็จต่างๆนะครับ คุณจะต้องฝึกการควบคุมตัวเอง มันเป็นสิ่งจำเป็นเหนือสิ่งอื่นใด ลองนึกถึงเด็กอายุสิบขวบ พวกเขาสามารถอาละวาด พวกเขาสามารถทำลายล้าง พวกเขาสามารถยอมแพ้ต่อความหลงไหลต่างๆที่เข้ามา เด็กจะน่ารักแค่ไหนก็ตาม พวกเขาเป็นเพียงตัวแทนของศักยภาพ นั่นคือสิ่งที่ทำให้พวกเขายอดเยี่ยม แต่นั่นก็เป็นข้อเสียของพวกเขาเช่นกัน เด็กมากๆ ไม่สามารถช่วยใครจากตึกที่กำลังไฟไหม้ได้ ไม่สามารถสร้างนิยายแบบสตีเฟนคิงได้ เด็กต้องเรียนรู้ทักษะพื้นฐานสำหรับสิ่งเหล่านี้ พวกเขาต้องได้รับการสอนว่าการปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นเป็นยังไง จะจัดการตัวเองยังไง สภาวะอารมณ์ของตัวเองต้องถูกจัดการอย่างไร จะเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพได้อย่างไร พร้อมกับรายการอื่นๆอีกมากมาย เด็กจะสามารถเรียนรู้เรื่องเหล่านี้ได้เมื่อพวกเขาเรียนรู้การควบคุมตัวเองนั่นคือขั้นตอนแรก ถ้าคุณไม่สามารถก้าวข้ามขั้นตอนแรกคุณจะไปขั้นตอนอื่นไม่ได้นั่นคือเด็กแต่ผู้ใหญ่ล่ะผู้ใหญ่ก็เหมือนกันนะครับถ้ามีการควบคุมตัวเองการเลือกระหว่างการกินคุกกี้หรือไม่กินเนี่ยนะครับมันจะไม่ชัดเจน ถ้าไม่มีการควบคุมตัวเองนะฮะคุณจะไม่สามารถจัดการเรื่องอ่านหนังสือวันละสามสิบนาทีได้ ถ้าไม่มีการควบคุมตัวเองคุณจะไถมือถือไปไม่มีวันสิ้นสุดถ้าไม่มีการควบคุมตัวเอง คุณจะ มีโอกาสเป็นเจ้าของธุรกิจที่ธุรกิจคุณอาจจะไม่ได้ใหญ่แล้วก็บอกว่าเออฉันไม่สนใจเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาหรอกนั่นเป็นของบริษัทใหญ่ๆแล้วก็ ถูกจับถูกปรับถ้าไม่ควบคุมตัวเองคุณอาจจะเป็นคนที่พยายามหนีภาษีเพราะคิดว่าไม่มีใครรู้หรอก แล้วในที่สุดก็หายนะก็มาถึงเป็นต้นนะครับดูเหมือนว่าการควบคุมตัวเองกับวินัยจะเป็นสิ่งเดียวกันแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับแม้มันจะคล้ายกันก็ตามคำถามคือ self mastery กับ self discipline เนี่ยแตกต่างกันยังไงนะครับถ้ามองแบบผิวเผินการควบคุมตัวเองและวินัยเนี่ยดูเหมือนจะเป็นคำที่ใช้แทนกันได้ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะฮะ self mastery เนี่ยเป็นกรอบความคิดนะครับส่วน self discipline คือการประยุกต์ใช้กรอบความคิดนั้น ลองนึกถึงการควบคุมตัวเองเหมือนศิลปะการต่อสู้อย่าง คาราเต้ก็ได้นะครับ วินัยเนี่ยเหมือนกับการตีด้วยฝ่ามือในการใช้คาราเต้แบบนี้นะครับ self mastery คือระบบที่วินัยในตนเองถูกบรรจุอยู่หากไม่มีการควบคุมตัวเองวินัยในตัวเองก็เหมือนกับการไปยิมเดือนละครั้งในวันไหนก็ได้มันดีกว่าไม่ไปยิมเลยแต่ในระยะยาวเนี่ยมันแทบไม่ส่งผลลัพธ์ที่จับต้องได้การควบคุมตัวเองนั้นในนั้นเนี่ยถ้ามองมันเป็นกล่องมันมีอะไรอยู่บ้างนะครับมันคือ ทัศนคติเชิงบวกการจินตนาการเชิงสร้างสรรค์การเป็นเขาเรียกว่า pro action คือไปทางจะปฏิบัติอะไรบางอย่างนะครับการเชื่อในการพัฒนาเล็กๆนะฮะความกตัญญู growth mindset อะไรพวกนี้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับความควบคุมตัวเองวิธีการพัฒนา self mastery คืออะไรการสร้างการควบคุมตัวเองต้องอาศัยความทุ่มเทและความเต็มใจที่จะผลักดันตัวเองให้ผ่านแนวคิดที่มีอยู่มาก่อนและความเชื่อที่จำกัดเราไว้หากคุณเต็มใจที่จะทำเช่นนี้การบรรลุระดับสูงการควบคุมตัวเองก็จะอยู่ในมือคุณนะครับ และนี่คือกรอบเล็กๆที่จะช่วยคุณเริ่มต้นได้อันดับแรกคือกำหนดว่าคุณต้องการจะเป็นใคร วิสัยทัศน์ของคุณว่าคุณต้องการจะเป็นใครในระยะยาวเนี่ยจะกำหนดการกระทำที่หล่อหลอมอนาคตของคุณ คุณต้องการจะเป็นอะไรคุณต้องการจะเป็นคนหุ่นดีคุณต้องการจะเป็นเศรษฐีคุณต้องการจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยนะครับถ้าวิสัยทัศน์ของคุณชัดเจน คุณจะหาทางนะสมองมันจะหาทางนะครับ ในการที่จะไปถึงตรงนั้นให้ได้นะฮะกำหนดสิ่งที่คุณต้องการจะเป็นและเริ่มก้าวไปสู่มันนะฮะสองจัดการเวลาของคุณการควบคุมตัวเองที่สำคัญมากที่สุดเลยคือการเริ่มต้นในการจัดการเวลา เวลาคือสิ่งที่ชีวิตถูกสร้างขึ้นนะครับหากไม่มีเวลาคุณก็ไม่มีชีวิต มันอาจจะค่อนข้างฟังดูย้อนแย้งในตัวเองคุณต้องการการควบคุมตัวเองและวินัยในตัวเองเพื่อการจัดการเวลาของคุณ แต่หากไม่สร้างเวลาเพื่อสร้างการควบคุมตัวเองและวินัยในตัวเองการจัดการเวลาก็เป็นไปไม่ได้ มันเป็นหนึ่งในลูปของการเสริมสร้างตัวเองเหมือนน้ำวนนะครับ มีวิธีและแนวทางมากมายในการจัดการเวลาของคุณ แต่สิ่งที่ได้รับการพิสูจน์มาแล้วว่ามัน work ที่สุดเลยเนี่ยคือการมองเวลาของคุณเป็นบล็อกนะครับสิบห้า นาที สามสิบ นาที สี่สิบห้า นาที หนึ่ง ชั่วโมงแบบนี้ ทุกบล็อกของเวลานั้นต่อยอดจากกันและกันนะครับ โดยการฝึกฝนวินัยที่จำเป็นนะครับ คุณจะสามารถทำงานทีละบล็อกใน สิบห้า นาทีได้ พอได้ สิบห้า นาทีแล้วบล็อกคุณเป็น สามสิบ นาทีก็จะได้เช่นกัน ในไม่ช้าเนี่ยคุณจะพบว่าคุณมีประสิทธิภาพอย่างน่ามหัศจรรย์ อีกอันนึงคือการสร้างมาตรฐานความประพฤติที่ดีนะครับหนึ่งในเหตุผลที่ผู้คนขาดการควบคุมตัวเองเพราะว่าพวกเขาไม่มีมาตรฐานใดๆ ที่ใช้ชีวิตให้คู่ควรนะฮะ ในอดีตเนี่ย ผู้คนมักไปที่สถานที่บางอย่างนะครับ เพื่อหามาตรฐานในชีวิต แต่ในยุคสมัยใหม่เนี่ยบุคคลส่วนใหญ่เนี่ยรับผิดชอบต่อการจัดการตัวเองนะครับ ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของคุณที่จะสร้างมาตรฐานความประพฤติเหล่านี้ขึ้นมา หากคุณไม่มีมาตรฐานความประพฤติ คุณจะพบว่าตัวเองถูกกับดักนะครับจับได้ง่ายนะครับ โดยกับดักอันนึงเลยคือกับดักของ distraction นะทำให้เราออกนอกเส้นทางตลอดเนี่ยเราจะไม่มีกรอบเราไม่เข้าใจว่าเราทำได้หรือทำไม่ได้ยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นเราเองจะต้องมีมาตรฐานของเราที่เรายึดถือและปฏิบัติแบบไม่โกงตัวเองด้วย เพราะ self mastery ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า self แปลว่ามันคือช่วงเวลาที่คุณทำหรือไม่ทำอะไรตอนที่ไม่มีใครดูอยู่นะครับ self mastery เนี่ยเป็นแนวทางในการใช้ชีวิต แนวทางในการจัดการกับความหลงไหลเริ่มแรกของมนุษย์ ที่จะทำให้คนคนนั้นเนี่ย ไปใช้ชีวิตได้อย่างเต็มศักยภาพของตัวเองนั่นเองนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม five minutes ครับ สวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes podcast presented by Lalamove Hero ส่งด่วนเพื่อ เอส เอ็ม อี รถกว่า เก้า ประเภท พร้อมให้บริการ ราคาคุ้มคิดตามระยะทางจริง ติดตามสถานะได้แบบเรียลไทม์จองล่วงหน้าหรือส่งด่วนทันที พร้อมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันหยุด ให้ธุรกิจคุณเติบโตได้ไม่สะดุด ไว้ใจ Lalamove และบริการใหม่ล่าสุด Lalamove Ride รับส่งผู้โดยสาร เรียกรถ ส่งของ ส่งคน ครบจบในแอปเดียว สำหรับใครที่อยากใช้บริการ Lalamove แบบคุ้มๆ อย่าลืมใช้โค้ด Lala Mission นะครับ รับส่วนลดทันที หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทสำหรับรถกระบะทุกประเภท หรือส่วนลด แปดสิบ บาทสำหรับรถเก๋ง รีบใช้กันได้เลยนะครับ